สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการเพิ่มยอดวิวนะครับ จะเป็นของแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะครับ ก็คือวิวนะครับ จะเพิ่มกันยังไงก็มาดูกันได้เลยอย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะว่า SMM Dollar แบบนี้นะครับเว็บไซต์ใช้งานนะครับ จะชื่อว่า smmdollar.com กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ทำการสมัครใช้งานก่อนเนาะแต่ถ้าใครมีแล้วก็ลงชื่อใช้ไปเลยก็มาสมัครใช้งานปกติ ชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนอีเมลก็สามารถมั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริง ก็ให้ทุกคนทำการมั่วไปเลยนะครับแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมตัวนี้นะครับแล้วก็เล่นมินิเกมตามที่เขาบอกไปนะครับ เล่นไปเลยนะครับแล้วทำการสมัครใช้งานไปได้เลยแต่ถ้าใครนะที่ไม่อยากทำการเนาะที่ไม่อยากทำการกรอกนะครับ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานด้วย Google ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็มีก็ลงชื่อใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เมื่อสมัครกันแล้ว แล้วเมื่อเราล็อกอินมาให้ทุกคนนะครับ มาดูที่หัวข้อหมวดหมู่หมวดหมู่มีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกเลยนะครับเนาะก็จะเป็น Facebook TikTok IG YouTube Line Shopee Telegram แล้วก็ Twitter นั่นเองในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับเขาจะเป็นเพิ่มต่างๆ ให้ทุกคนเห็นเลยเนาะอาจจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับ เป็นแบบคนไทยไม่คนไทยนะครับแชร์โพสต์เพิ่มคอมเมนต์คนดู live stream รีวิวคนเข้ากลุ่มนะครับหรือว่าติดตามแฟนเพจติดตามโปรไฟล์จะเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือแล้วก็จะเป็นแนวแบบดัน feed เนาะดันโพสอะไรประมาณนี้นะครับเนาะที่ผมเห็นก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็เพิ่มผู้ติดตาม TikTok ก็มีนะครับเนาะ Subscribe YouTube อะไรว่าไปนะครับ เพิ่มยอดวิว ก็ผมก็จะมาในหัวข้อเป็น TikTok นะครับ เพิ่มยอดวิวตัวนี้แล้วดูตรงบริการนะครับ ทุกคนเลือกเลยนะครับ ว่าต้องการ rate ราคาประมาณไหนเขาจะมีคุณภาพบอกด้วยนะครับ ว่ารวดเร็วมากคุณภาพดีรวดเร็วนะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะผมก็จะเอาเป็นหัวข้อตัวนี้ไปนะครับแล้วเจอคำอธิบายกับคำว่าโน้ตนะครับให้ทุกคนหยุดอ่านก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะไม่มีการคืนเงินเนาะ ถ้าเราก็ทำอะไรแล้วเขาบอกมาว่าไม่มีการคืนเงินก็ลองมาอ่านดูนะครับ ในหัวข้อนั้นๆว่าเราสั่งซื้อตัวไหนไปเนาะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเจอหัวข้อลิงก์ง่ายๆเลยนะครับ เป็นลิงก์คลิปวิดีโอTikTok ที่ทำการเปิดสาธารณะแล้วนะครับ อย่าปิดสาธารณะเด็ดขาดเนาะถ้าจะทำการปั๊มอะไรผมจะเอาเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับเนาะที่มีคนดูอยู่ 449 นะครับทำการเพิ่มทำการก๊อปลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ แล้วไปวาง แล้วเจอหัวข้อจำนวน อันนี้คือจำนวนยอดวิวเนาะที่ต้องการจะเพิ่มนะครับ ผมก็จะเพิ่มไปนะครับ เป็นขั้นต่ำไป แล้วกดค่าใช้จ่ายขึ้นมา ทุกคนกดส่งได้เลย ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดวิวเพิ่มขึ้นง่ายมากเลยนะครับเนาะใช้เวลาแค่1นาทีก็สั่งซื้อได้แล้วนะครับ ถ้าไม่รวมสมัครเนาะก็ใช้นาทีเดียวเองนะครับเนาะเป็นประมาณนี้ ถ้าสั่งซื้อไปแล้วนะครับ จะดูประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับเลขออเดอร์ตัวนี้สำคัญนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้า เอาเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับ ไปแจ้งเขาได้เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนที่หลังเนาะว่าเอาไปแจ้งไงเราจะมีหัวข้อวันที่นะครับ ค่าใช้จ่ายบริการสถานะของระบบนะครับ ก็จะบอกหมดเลยนั่นเอง หัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ แล้วในส่วนหัวข้อการเติมเงินนะครับก็จะมีหลากหลายช่องทางให้ทุกคนเลือกเนาะจะมีอยู่ 3 ช่องทางนะครับหลักๆอาจจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับคริปโตแล้วก็ Perfect Money นั่นเองนะครับ แล้วก็จะในแต่ละช่องทางนะครับก็จะมีตัวตรงกลางบอกคือคำแนะนำเนาะเราก็จะทำยังไงนะครับให้เติมเงินเข้าเว็บไซต์ได้นะครับก็ทำตามคำแนะนำตรงกลางได้เลยนะครับเนาะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับแค่ทำการกรอกยอดเงินไปตรงนี้นะครับกดคำว่าจ่ายไปตรงนี้นะครับ สแกนขึ้นมาทันทีนะครับให้ทุกคนหยุดแล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับตัวนี้เนาะทำการสแกนไปปุ๊บนะครับจำนวนเงินของท่านนะครับก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้ภายใน 30 วินาทีนะครับไม่เกินแน่นอนนะครับยอดเงินก็จะเด้งเข้าทันทีเลยนะครับก็การเติมเงินก็ง่ายมากเลยนะครับถ้าเป็นสแกน QR เนาะแล้วหัวข้อหลักต่อไปนะครับจะเป็นคำว่าตั๋ว ตัวนี้นะครับคือการติดต่อแอดมินอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าให้เอาตรงประวัติการสั่งซื้อเนาะ ตัวหัวเรื่องนะครับก็ให้ทุกคนนะครับทำการกรอกไปเลยนะครับว่า อย่างนี้นะครับว่าเขียนเลขออเดอร์เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปสมมตินะครับเนาะก็จะเป็นสมมติไปเนาะแล้วก็เขียนข้อความต่อไปเลยนะครับว่าต้องการแบบไหนนั่นเองนะครับเนาะสอบถามว่าอยากสอบถามอะไรนะครับเดี๋ยวแอดมินเขาอาจจะทำการดูแลออเดอร์ตัวนั้นให้ทุกคนนั่นเองนะครับก็อาจติดต่อกันได้เลยนะครับหรือว่าจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตัวหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับเนาะหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับจะเหมือนหมวดหมู่เลยนะครับเนาะ เราสามารถติ๊กดาวแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะพอติ๊กดาวไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็นในหัวข้อหมวดหมู่นะครับเนาะตัวนี้ก็ที่เราชื่นชอบเอาไว้นะครับจะเป็นอันที่เราติ๊กดาวหมดเลยนะครับเนาะแบบนี้เลย ก็จะทำให้บริการเร็วขึ้นเนาะถ้าเราสนใจตัวไหนแล้วนะครับเราสามารถติ๊กดาวไว้ได้ในหัวข้อนี้และสามารถกดคำว่าดูแล้วก็อ่านคำรายละเอียดเหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องทำการอ่านให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ตั้งคำสั่งซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับในหัวข้อนี้นะครับหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับก็จะเป็นลิงก์แนะนำของใครของมันนะครับลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับสามารถก๊อปแล้วก็แจ้งแล้วก็แจ้งให้เพื่อนได้เลยนะครับถ้าเพื่อนอยากจะปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับหรือว่าจะปั๊มอะไรต่างๆเนาะก็สามารถเอาลิงก์ของเราแจ้งไปให้เพื่อนนะครับแล้วอัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับที่จะได้นะครับก็คือ 3% ถ้าเพื่อนเขาเติมยอด ผ่านลิงก์ของเราเนาะเราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเลยนะครับเนาะแบบผมเลยแบบนี้เลยก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเนาะในการใช้งานเว็บไซต์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ยอดวิวก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจาก 400 ก็เป็น 600 เลย ก็มีแถมกันมาให้100กว่าๆเลยนะครับก็ดีมากๆเลยนะครับเนาะในส่วนนี้ถ้าใครนะครับยิ่งปั๊มเยอะนะครับก็จะยิ่งดันฟีดนะครับเปิดการมองเห็นของคลิปวิดีโอได้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะมังงะหรือว่าจะเป็นค้าขายอะไรก็ดีมากๆเลยนะครับในการเพิ่มวิวตัวนี้ถ้าใครน่าสนใจที่จะเพิ่มนะครับยอดวิวเปิดการมองเห็นนะครับไม่ใช้รหัสแม้แต่ตัวเดียวเนาะก็ดีมากๆเลยปลอดภัยได้แน่นอนนะครับต้องเว็บไซต์ตัวนี้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับเนาะสำหรับการใช้งานเว็บไซต์ก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ